สวัสดีครับพี่ก๊อฟนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Yggdra Chronicle นะครับ ช่วงนี้เป็นเวลาสำคัญนะครับ อีกไม่กี่วันจะครบรอบ 99 วันของเกม Yggdra Chronicle Thailand นะครับ ค่าย Bonfire ก็ได้ดันกิจกรรมสุดเซอร์ไพรส์นะครับ ไม่มีใครเดาถูกนะว่ากิจกรรมนี้จะมาและเป็นกิจกรรมที่ตัวละครโหดมากนะครับ ชื่อไทยกิจกรรมนี้ชื่อว่าคู่อลวนเกาะอลเวงนะครับ โดยเริ่มตั้งแต่เมื่อวานนะครับวันที่ 20 มิถุนาแล้วก็กิจกรรมจะดำเนินไปถึงวันที่ 4 เดือนหน้านะครับ ก็ 2 สัปดาห์ แต่ที่น่าสนใจมากกว่านั้นก็คือวันที่ครบรอบ 99 วันครับ ก็จะตรงกับวันที่ 27 มิถุนา วันนี้จะไม่ลีลานะครับ เพราะว่าของที่ต้องคุยเยอะมากเลยนะ ช่วงนี้เขาแจกหนักนะครับ รวมถึงของที่เข้านี้ก็ต้องคุยกันยาวนะครับ สิ่งที่น่าสนใจเรื่องที่ 1 นะครับ ตอนนี้มีตู้กาชาเอวานะครับ บวกพี่หมีโรโบแบร์ เพื่อนๆของเราหลายๆ คนไม่มั่นใจนะครับว่าจะเปิดดีไหมนะครับ เพราะว่าวันที่ 27น่ะจะเป็นตู้ของโซเฟีย ซึ่งโซเฟียเนี่ยเป็นตัวละครที่เก่งมากด้วยนะครับ ตรงนั้นนะควรเปิดนะครับ ก็มาดูกันก่อนนะครับว่าเอวาเก่งไหมนะครับ กาชาเอวาพี่เปิดไปเมื่อวานนะครับ ใครที่อยากจะรู้ว่าบรรยากาศเป็นยังไงเนี่ยก็ย้อนกลับไปดูไลฟ์ของเมื่อวานนะครับ
学べることがあるのは嬉しい。この力はきっと誰かを救えるはずだから。
เอวาเป็นสายลอบสังหารนะครับธาตุเวทมนต์สามารถโจมตีเลือกเป้าหมายได้เลยนะครับใน skill ที่ 1 กับ Ether Blast นะครับแล้วก็ skill ที่ 2 เป็น skill buff นะครับความสามารถ passive บอกว่าจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมอีก 25% นะครับเมื่อใช้ Active Skill ใส่เป้าหมายที่ติดพิษ แล้วยังบอกอีกว่านะครับสถานะพิษที่สร้างโดยเอวาเนี่ยสามารถ stack ได้นะครับ มาดู skill ที่ 1 นะครับเอวาสามารถโจมตีแบบเลือกเป้าหมายได้เลยนะครับจะอยู่ตรงไหนก็ตามนะครับถ้าไม่โดนยั่วยุเนี่ยจะเลือกใครก็ได้นะครับเป็นความเสียหายเวทมนต์นะครับที่เลเวล1เนี่ยแรง 7,353 นะครับแล้วก็เลเวล2แรง 15,282 นะครับเลเวล3แรง 17,039 นะครับแค่ดูความแรงระดับ 17,000 เนี่ยแล้วก็สามารถเลือกเป้าหมายนี่ก็โหดแล้วนะครับแล้วก็ยังมีความสามารถเพิ่มเติมอีกบอกว่าถ้าเอวานะครับอยู่ในสถานะอำพรางนะครับกำลังซ่อนตัวอยู่เนี่ยถ้าโจมตีเป้าหมายไหนเนี่ยเป้าหมายนั้นน่ะจะถูกพิษเข้าไปนะครับที่เลเวล1เนี่ยพิษ 2.26% นะครับ และพิษจะอยู่2 turn นะครับพิษจะลดตามพลัง HP สูงสุดของเป้าหมายนะครับเลเวล2จะโดนพิษไป 3.45% นะครับแล้วก็เลเวล3เนี่ยจะโดนพิษเข้าไป 5.83% ซึ่งพิษถือว่าแรงมากนะครับ อันนี้แค่ท่าที่ 1 นะฮะ skill ที่ 2 นะครับ สามารถเพิ่มพลังโจมตีตัวเองได้นะครับ 10.79 2 turn นะครับ ที่เลเวล1นะครับ แล้วก็เลเวล2เนี่ย เพิ่ม attack กลายเป็น 21.59% 2 turn นะครับ แถมยังมีสถานะอำพรางตรงนี้ 1 turn นะครับ แล้วเลเวล3นะครับอำพรางจะกลายเป็น 2 turn แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีสูงสุดนะครับอยู่ที่ 32.39 2 turn แล้วก็ Ether Blast นะครับ คล้ายๆกับ skill ที่ 1 นะครับ สร้างความเสียหายเวทมนต์นะครับ 19,780 นะครับ แล้วจะสร้างสถานะพิษนะครับ 7.28% 2 turn นะครับ แต่ว่าพิษเนี่ย ตัวเองต้องอยู่ในสถานะอำพรางก่อนถึงจะสามารถสร้างพิษได้นะครับ ดังนั้น skill ที่2เลเวล2เลเวล3ต้องมาก่อนนะครับ และด้วยความเป็นตัวลอบสังหารนะครับ มีความสามารถที่ถ้าโจมตีศัตรูที่อยู่ในแถวหลังเนี่ย จะเพิ่มความเสียหายนะครับ 80.99%ด้วย มาสรุปนะครับ วิธีการใช้งานของเอวาก็คือ ต้องมีอำพรางก่อน แล้วถึงจะสามารถสร้างสถานะพิษ ได้จาก skill ที่ 1 และ skill ที่ 3 นะครับ หมายความว่าเรากด skill ที่2เลเวล2หรือเลเวล3ก่อน แล้วก็ค่อยใช้ skill ที่ 1 หรือ skill Ether Blast นะครับ จะแรงให้สุดเนี่ยเป้าหมายต้องติดพิษด้วยนะครับ จะได้แรงขึ้นอีก 25%ยิ่งถ้าเป้าหมายอยู่แถวหลังสุดด้วยแล้วเนี่ยจะโดนอีก 80%ครับ กรณีที่ใช้คนเดียวก็ถือว่าเป็นตัว damage ที่โหดมากเลยนะครับ ทีนี้เราสามารถใช้กับตัวละครที่สามารถใส่พิษได้อีกนะครับ อย่างเช่นซันเรีย หรือจะเอาไปใช้คู่กับทีมของดาโกนิก้าที่มีความสามารถภูมิตกทำให้ความสามารถพิษตรงนี้แรงขึ้นได้อีก 200%เลยนะครับ และคู่หูที่เหมาะกับเอวามากๆเลยนะครับก็คือสลามเอ็มเพลอร์นะครับ เป็นท่าที่ตรงกันแล้วนะครับ skill ที่ 2 ยังสามารถ boost สถานะติดพิษได้อีก 20%นะครับ แล้วก็ Ether Blast ก็ทำให้เป้าหมายนั้นอ่อนล้าได้นะครับ เหมือนว่าเกิดมาคู่กันเลยนะครับ หากยังคิดไม่ออกนะครับว่าจะเอาไปใช้งานอะไรดี อย่างบอสกิจกรรมที่ชื่อว่า Talking Raccoon ตัวนี้นะครับ สามารถเอาเอวาไปจัดการมันได้เลยนะครับ มาดูกาชาคู่หูตู้ข้างๆกันบ้างนะครับ พี่โลโบแบร์ตัวนี้ที่เซิร์ฟญี่ปุ่นค่อนข้างนิยมใช้กันมากนะครับ ถือว่าเป็นระดับ top tier ของคู่หูที่ทุกคนใช้กันเลยโลโบแบร์เป็นสัตว์คู่หูของธาตุเทคโนโลยีนะครับ แล้วความสามารถแรกเนี่ยวาคิริที่ติดตามนะครับ จะเพิ่มความเสียหายตรงๆเลยนะครับ 6.66% แล้ว skill ที่ 2 นะครับวาคิริที่ติดตามเนี่ยจะได้ความสามารถ boost effect เสียเลือดนะครับ เพิ่มขึ้นอีก 20%นะครับ ค่อนข้างจะจำเพาะนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นธาตุเทคโนโลยี แล้วก็ควรจะมีสถานะเสียเลือดใช่ไหมครับ คนที่เหมาะคนนี้ก็คือลีอาครับผม แต่ความน่าสนใจของโลแบร์เนี่ยจริงๆแล้วอยู่ใน skill ที่ 3 นะครับ บอกว่าถ้าใช้กับวาคิลี่ธาตุเทคโนโลยีนะครับ ขณะที่ใช้ skill Ether Blast เนี่ยพี่หมีนะครับจะออกไปโฮกนะครับ <laughs> ไปคำรามนะครับทำให้เป้าหมายทั้งหมดนะครับติดสถานะอ่อนล้า ลดพลังโจมตีถึง 30%เลยนะครับ อ่อนล้านี่ติด1 turn นะครับแล้วก็ไม่สามารถยกเลิกได้ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ มีของเทพอีกหนึ่งอย่างนะครับวาคิริที่ตามขณะที่ใช้ Ether Blast เนี่ยจะได้อีเทอร์ฟื้นคืนมาอีก 1 หน่วยนะครับ แต่ที่น่าเสียใจนิดนึงนะครับ พี่หมีโรโบแบร์ไม่มีการโจมตีนะครับ เอาว่าไม่สามารถสร้างความเสียหายจากคู่หูตัวนี้ได้นะครับ ถ้าใส่พี่หมีไปเนี่ยวน Ether Blast ได้ง่ายแน่นอน รวมถึงจะสามารถทำให้ศัตรูเนี่ยอ่อนล้ารัวๆนะครับ แล้วก็คงจะมีคำถามนะครับว่าพี่หมีโรโบแบร์เนี่ยควรทำดาวเต็มไหมใช่ครับ ควรทำดาวเต็มเพราะว่าที่กล่าวมาก่อนหน้านั้นก็คือสถานะดาวเต็มนะครับ ถ้าดาวไม่เต็มเนี่ยเพิ่มความเสียหายของไวคิลี่จะอยู่ที่ 4%นะครับ ถ้าขึ้นมาเป็น 3 ดาวเนี่ยจะกลายเป็น 5.33%แล้วก็ skill คำรามของพี่หมีเนี่ยจาก 15%จะกลายเป็น 20%เอาว่าอย่างต่ำเนี่ยควรอยู่ที่ 3 ดาว และถ้าใครไป 4 ดาวเนี่ยอ่อนล้าจาก 20%จะกลายเป็น 25%นะครับ แล้วก็ความเสียหายจาก skill ที่ 1 เนี่ยจะอยู่ที่จุดสูงสุดนะครับ 6.66%ที่ 4 ดาว และอยากให้คำรามเต็มเนี่ยต้องไป 5 ดาวนะครับ ทีนี้มาดูโซเฟียกันบ้างนะครับ โซเฟียจะเข้าในวันที่ 27 นะครับ
どうもはじめまして。ラロック国立学院2年生、ソフィアです。諜報部の一員でもありますが、あ、これって言っていいんでしたっけ？とにかく、これからよろしくお願いしますね。
โซเฟียเป็นตัวละครที่ทุกสำนักเลยนะครับสำนักพี่ด้วยนะครับ แนะนำให้ทุกคนมี และถ้ามีกำลังทรัพย์พอเนี่ยควรทำ5ดาวด้วยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัว damage และก็ damage มันเวอร์มากมาดูก่อนนะครับ ความสามารถ passive ของโซเฟียบอกว่า ถ้าโซเฟียสร้างความเสียหายเวทมนต์นะครับจะแรงขึ้นอีก 20%ซึ่ง skill ที่ 1 และ skill ที่3เนี่ยเป็น skill เวทมนต์นะครับ แต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนเป็นกายภาพก็มันจะเบาลงนะ skill ที่ 1 ของโซเฟียนะครับเอาว่าไม่สามารถผ่านแท้งไปได้นะครับ แรงได้สูงสุดก็คือ 17,800 นะครับ สร้างความเสียหายเป็นเวทมนต์ซึ่ง passive ต้องออกแน่นอนนะครับอีก 20% skill ที่ 2 นะครับจะทำการ buff ตัวเองนะครับ ที่เลเวล1นะครับได้ 10%นะครับนาน 2 turn แล้วก็ที่เลเวล2นะครับเพิ่ม attack กลายเป็น 21.7%นะครับ2 turn และก็ได้ความสามารถทะลุมานะครับ damage 86.89 ของ Attack จะไม่สนใจพลังป้องกันหรือเกราะของเป้าหมายนะครับ ทะลุที่เลเวล2อยู่ 1 turn แล้วที่เลเวล3นะครับ เพิ่ม Attack กลายเป็น 32.85 นะครับ 2 turn แล้วก็ที่ไม่สนใจเกราะของเป้าหมายเนี่ยกลายเป็น 130%นะครับ อันนี้ 2 turn นะครับ และความดุร้ายของโซเฟียอยู่ใน skill Ether Blast นะครับ สร้างความเสียหายเวทมนต์แรงถึง 30,603 เลือกเป้าหมายได้เลยนะครับ จะเลือกแถวไหนก็ได้นะครับ เว้นแต่จะโดนยั่วยุนะครับ แค่แรงยังไม่พอนะครับ ยังมี stun อีก 3 turn ด้วยนะครับ เอาว่าถ้าไม่ตายก็มึนนะครับ ไม่มึนก็ร่วงนะฮะ วิธีการใช้ก็ง่ายได้นะครับ น้องก็เก็บ skill 2เนี่ยให้เป็นเลเวล3นะครับ น้องก็เพิ่ม Attack ตัวเองเนี่ยกลายเป็น 30 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ รวมถึงจะทะลุอีก 130% นาน 2 turn นะครับ buff แล้วก็ใน turn ถัดไปก็ได้ใน turn นี้ก็ได้นะครับ ใช้ skill Ether Blast นะครับ จะเลือกเป้าหมายไหนก็ได้นะ ซึ่งมันจะเป็นความเสียหายเวทมนต์แรงถึง 36,000 นะครับ แล้วยังมีความเสียหายที่เพิ่มเติมอีกจาก skill passive อีก 20%นะครับ แล้วเป้าหมายนั้นก็จะมึนนะครับ3 turn แล้วก็เราก็จะกระทืบต่อยังไงก็แล้วแต่เลยนะฮะ โซเฟียเป็นหนึ่งในตัวละครที่พี่ใฝ่ฝันที่จะให้เข้าเซิร์ฟไทยเร็วๆนะครับ แล้วก็มาเร็วจริงๆด้วย <laughs> โอ้โหแบบเร็วจนไม่ได้ตั้งตัวเลยอ่ะ ก็เจอกันวันที่ 27 นะครับสำหรับคนที่อยากได้โซเฟียนะครับ ทีนี้มาดูของฟรีของแจกกันบ้างนะครับ ในกิจกรรมนี้สามารถหา Talking Raccoon นะครับ คู่หูระดับ SR ได้ฟรีๆเลย แล้วก็สามารถทำดาวได้เต็มนะครับ วิธีการได้รับก็คือได้จากการผ่านด่านแรกนะครับของกิจกรรมนี้ รับกันไปฟรีๆแล้วก็ไปหาชิ้นส่วนจากร้านค้ากิจกรรมนะครับ ความสามารถก็น่าสนใจนะครับ skill ที่ 1 บอกว่าจะมอบสถานะ Berserk นะครับที่จะทำให้เป้าหมายเนี่ยสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นนะครับ 12%ซึ่งถ้าทำดาวเต็มเนี่ยจะกลายเป็น 13.8%นะครับ นาน 5 turn แต่ว่ามีข้อเสียนิดนึงนะครับ จะรับความเสียหายเพิ่มขึ้น 10%ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าทำความสัมพันธ์นะครับ เมื่อใช้วาคิลี่ที่เป็นธาตุเทคโนโลยีนะครับ skill Ether Blast เนี่ยเจ้า Talking Raccoon เนี่ยจะสร้างความเสียหายเวทมนต์เท่ากับ 50%ของพลังโจมตีวาคิลี่นะครับ 1 เป้าหมาย และมีโอกาส 25%นะครับที่จะทำให้เป้าหมายนั้นติด stun ถือว่าของแถมค่อนข้างดีนะครับ จะเก็บเอาไว้ไปลุ้นเสี่ยงโชคในยามคับขันก็ได้นะฮะ <laughs> แต่เจ้า Berserk ของ Raccoon ตัวนี้เนี่ยแรงถึง 13.80%เลยนะ แรงนะครับ ก็อย่าพลาดนะครับ แล้วก็ในร้านค้ากิจกรรมนี้นะครับ ถ้าน้องสามารถฝ่าฟันฝูงบอสที่เป็นแมวมีปีกเหล่านี้ได้นะระดับ 5 ไปฟาร์มแต้มกันนะครับ ก็ดุอยู่เหมือนกันนะคำแนะนำง่ายๆจากพี่ก๊อฟนะครับ เอาว่าถ้าแท้งเรามี skill ยั่วยุนะครับ แล้วก็สามารถสร้างเกราะให้เพื่อนได้เนี่ย เจ้าแมวเหล่านี้มันโจมตีไม่ค่อยแรงนะครับ แต่สิ่งที่น่ารำคาญก็คือไอ้ลูกน้องแถวบนแถวล่างเนี่ยถ้าไม่ฆ่าพร้อมกันทั้งหมดใน turn เดียวเนี่ยเดี๋ยวมันจะฟื้นกลับมาได้นะ แต่จะสามารถจัดการมันได้ง่ายๆ ถ้าใช้ skill เวทมนต์ที่เป็นท่าหมู่นะครับ ไปลองกันดูนะครับไม่ยากนะครับ ของในร้านค้าที่น่าสนใจนะครับ ก็มีชิ้นส่วนของเอวา ชิ้นส่วนของโซเฟียนะครับ แล้วมีของเอาไว้เลื่อนขั้นคาลิสด้วยนะครับ หายากนะครับ มีให้แลกถึง 50 ชิ้นเลย แล้วก็มีใบสำหรับกาชาวาคิลี่ 5 ใบ ใบสำหรับกาชากู้หูอีก 5 ใบนะครับ ก็ไม่ควรพลาดของเหล่านี้นะครับ นี่เป็นเพียงของเริ่มต้นนะครับที่กล่าวมาเนี่ย ซึ่งในวันที่ 27 จะครบรอบ 99 วันนะครับ วันนั้นน่ะ เห็นเขาบอกว่าถ้า login ติดต่อกัน 2 วันหลังวันที่ 27 เนี่ย จะได้วาคิลี่ 3 ดาวฟรีนะครับ 1 ตัว แล้วก็จะมีกิจกรรมสุดพิเศษในโซเชียลมีเดียนะครับ อันนี้ต้องคอยติดตามนะครับว่าเขาจะแจกอะไรนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าจะมีของขวัญสุดเซอร์ไพรส์จากเหล่าสตรีมเมอร์เหรอ ได้ยินแล้วเขินจังเลยอ่ะ เอาว่าพี่ยังไม่ทราบข้อมูลนะครับ แต่น้องต้องติดตามแล้วกัน เอาว่าถ้าอยากจะได้ของแจกสุดพิเศษนะครับในช่วงครบรอบ 99 วันของ Yggdra Chronicle Thailand นะครับ อดใจรอหน่อยนะครับ อีกไม่กี่วันเท่านั้นเองนะครับ วันที่ 27 เราเจอกันนะครับ เอาว่าขอให้น้องๆ เนี่ยสนุกกับเกม Yggdra Chronicle แล้วก็เตรียมพร้อมกับการเฉลิมฉลองด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ ลาละครับ สวัสดีครับ
猫さん。
私はエヴァ。
ソフィアです。よろしくお願いしますね。
抜いちゃいますよ。